เมื่อวานนะคะก็คือฟันศูนย์นะคะแต่ว่าไปเข้าศูนย์แปด ศูนย์แปดนะคะ เจ๊บอกแล้วเมื่อวานศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์ศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะเจ๊บอกแล้วเมื่อวานศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าเจาะไปไม่ถึงอะให้สองหางเองอะทุกคนเปอร์เซ็นต์มันก็น่องเนาะ แหมทุกคนนะคะเจ๊ก็เลยเอาศูนย์แปดไปอยู่ในใบหลักนะคะ เออนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ฟาดให้ใหม่กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้ทุกคนขาลิงก์ด้านล่างลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนงบน้อยหางน้อยเน้นๆชอบตามไม่ชอบผ่านทุกคนขางบน้อยมันมีทุกคนเลขงบน้อยเนี่ยโอกาสเข้าน้อย เลขเยอะโอกาสเข้าเยอะนะคะเจ๊ต้องบอกตรงๆนะเลขน้อยเนี่ยโอกาสเข้าน้อยนี่พูดตรง นะคะเลขน้อยเนี่ยทุกคนอย่างเช่นมีเลขสองตัวเนี่ย มันยากลำพังเล่นสิบหางยังไม่เข้าเลยเนื้อออกปะ และนี่เลขสองตัวมันก็โอกาสมันก็เข้าแต่ว่ามันก็ลงทุนน้อยไงทุกคนก็ไม่ได้เจ็บหนักนะคะถ้าใครยังอยากตามอยู่ก็เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะเน้นรูด
เอาขึ้นเลยป่ะ
เน้นรูดก็ได้ค่ะแม่แม่กดลิงก์ด้านล่างแล้วแม่กดเพิ่มเพื่อนให้หนูหน่อยไปที่บ้านโชคมงคลทรัพย์ โชคมงคลทรัพย์ที่ลิงก์ด้านล่าง
อะไรนะ
โชคมงคลทรัพย์ที่ลิงก์ด้านล่างนะแม่นะแม่จ๋ากดลิงก์ด้านล่างและแม่กดเพิ่มเพื่อนให้หนูได้ไหมคะรัฐบาลไทยของหนูลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะรัฐบาลไทยของหนูลงเลขให้ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นแม่กดลิงก์ด้านล่างและแม่กดเพิ่มเพื่อนได้เลยตอนนี้เพจหนูปิดกั้นหนักมากนะแม่นะแม่จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแม่กดเข้าได้ไหมคะใครนอยเจนุกฟังสุดๆค่ะเออเข้าอยู่นะคะเข้าฮานอยเข้านะ นะคะฮานอยเข้านะคะเจก็แบบว่างบน้อยเนาะมันก็ต้องอาจจะแบบ มันเลขสองตัวทุกคนโอกาสมันก็เข้าน้อยอ่ะเออทุกคนเดี๋ยวมันก็มานะคะเจก็คือสายวิ่งสายรูดก็ฟันศูนย์ไปเมื่อวานก็ได้เต็มๆเนาะนะเพราะบางคนเขาชอบใบแดงไงบางคนเขาชอบใบแดง แม่อ่ะแม่กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีของเจนุกนะคะเจนุกไม่เก็บค่าใช้จ่ายคนเขาชอบใบแดง แม่อ่ะแม่กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะใครอยากเข้ากลุ่มฟรีของเจนุกนะคะเจนุกไม่เก็บค่าใช้จ่ายทุกคนแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ไม่เอานะคะนะคะเวลาทุกคนที่จะเข้ากลุ่มไหนเนี่ยนะคะเจนุกเนี่ยไม่ต้องสมัครเว็บหวยไม่ต้องเติมเครดิตนะคะเจนุกให้เข้าฟรี นะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยถ้าเจให้ทุกคนเสียเงินไม่ได้บาทหนึ่งทุกคนมาด่าหน้าไลฟ์สดเจได้เลยค่ะนะคะไม่มีเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะกดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนงบน้อยไทยงบน้อยลาวชอบตามไม่ชอบผ่านเอาเลขในลิงก์ค่ะงบน้อยไทยงบน้อยลาว เอาเลขในลิงก์ค่ะบอกมาจากไลฟ์สดเจนุกได้เลย งบน้อยไทยงบน้อยราวเอาเลขในลิงก์เด้อ หุ้นตอนเช้าแม่ปังนะปังหุ้นตอนบ่ายก็ปังค่ะหุ้นจีนเช้าจีนบ่ายปังค่ะ จีนเช้าจีนบ่ายปังอยู่นะคะ เออ แม่กดลิงก์ด้านล่างนะแม่นะแม่จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแม่เข้าได้ไหมใครเข้าไม่ได้บอกหนูได้เลยนะแม่นะ ลงเลขให้ที่ลิงก์เด้อลงเลขให้ที่ลิงก์เด้อ คนดูสี่ร้อยคนแม่ ก็ยังมันน้อยนะแม่คนดูสี่ร้อยคนน่ะ น้อยเด้อ ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะแม่นะ สวัสดีคุณป๋อมค่ะสวัสดีคุณพี่ สามัคคีค่ะคุณพี่สมบูรณ์ค่ะคุณพี่ นาลีรัตน์ค่ะนาลีรัตน์ค่ะสวัสดีนะจ๊ะวันนี้เจนุขออวยพรอวยใจให้ทุกคนปังๆนะคะนอยวันนี้นะคะหนูแม่เล่นแต่งบน้อยก็ได้นะ นะคะเลขสองตัวไปถ้ามันหลุดแม่จะได้ไม่ต้องหมดเยอะนะคะก็คือว่า เลขน้อยหมดน้อยนะคะถ้าเลขน้อยมันก็เข้าน้อยเหมือนกันโอกาสเข้ามันก็น้อยแม่เอาตรงหนูก็แบบอ่ะมาเอาใจให้คนงบน้อยแม่จ๋ารัฐบาลไทยของหนูหวยน้อยหวยลาวแม่กดเข้าไปรับเลขที่ลิงก์ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะเวลามาไลฟ์สดดูไลฟ์สดเจนุกเป็นปกตินะคะถ้าเจนุกพูดว่า ไม่ให้ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ให้จิ้มจิ้มลิงก์ด้านล่างนี่คือแปลกแล้วนะคะบอกเลยนะคะเพราะว่าไม่หนูเสี่ยงโดน เสี่ยงโดนเพจปิวค่ะอันนี้คือห้างบ่ายของหนูนะคะห้างบ่ายค่ะนะคะก็คือว่าจีนบ่ายเข้าไปแล้วนะคะฟันหกรูดหกเจาะหกแปด นะคะฟันหกรูดหกเจาะหกแปดนะคะส่วนนี้คือห้างบ่ายนะคะห้างบ่ายเจนุให้รูดสามกับสองค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้รูดสามรูดสองฟันที่สามค่ะเจาะสามหนึ่งสามสี่สามห้าสองหนึ่งสองห้าค่ะลิงก์ด้านล่างได้เลยจ้า โอเคใส่หุ้นทั้งหลายสารเน้น ไม่ใช่เจไม่ได้หมายถึงไซส์เจหมายถึงเลขนะคะเจชอบเลขห้าหก เนาะใครชอบเหมือนเจบ้างห้าหกอ่ะมันใหญ่เนาะเออไม่ใช่มันเป็นเลขที่สวยเออโอ้ยทุกคนเนี่ยชอบแบบ เนาะ เนาะมันใหญ่เนาะเอ้ยไม่ใช่ ห้าหกมันกำลังดีเนาะมันกำลังแบบ ฟินฟินเนาะ ทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ เจ๊นุก
อยู่อยู่ฝั่งนู้นเหรอรถหรือว่าอยู่ตรงนี้
เอาพูดตรงๆนะไม่ต้องคาดหวังอะเจ๊แล้วนะคะถ้ามันเข้าเดี๋ยวมันก็เข้าเองนะคะเจ๊ปล่อยซึมและรัฐบาลไทยอ่ะ จริงถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าเนาะ นะห้าหกไงมันก็เข้าได้ได้แบบสบายๆอยู่แล้ว <laughs> พีทเล่นไม่ได้ค่ะวางค่ะ แต่ หนูชอบห้าเก้าเพราะมันใหญ่ดีเหรอลูกหนูมันจะไซส์ใหญ่ไปนะลูกห้าเก้าอ่ะลูกถ้าหนูไหวแม่ไม่ไหวนะลูกแม่ไหวห้าหกพอแล้ว นะลูกสาวนะโอเคนะ โอเคแม่จ๋ารัฐบาลไทยเจ๊นุ๊กงวดนี้นะคะงบน้อยฮานอยงบน้อยราวกดเข้าไปรูดวิ่งอยู่ดีนะคะ เน้นรูดวิ่งอยู่ดีนะแม่นะสายหุ้นนะ สายหุ้นเน้นรูดกับเน้นวิ่งนะจ๊ะ เน้นรูดกับเน้นวิ่งเด้อ นะคะลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะแม่นะ แม่กดเข้าได้เลย ลิงก์ที่หนูปักหมุดและแม่กดเพิ่มเพื่อนได้ไหมคะสวัสดีคุณพี่กิติพันธ์ค่ะสวัสดีคุณพี่น้ำทิพย์ค่ะนะคะแปะนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ แม่จ๋าสวัสดีคุณพี่ซานิค่ะคุณพี่น้ำทิพย์คุณพี่คิดดีมีแต่ความสุขสวัสดีค่ะขอให้เฮงปังๆนะแม่นะงวดนี้นะคะหนูก็เอาตรงต่อไปนี้หนูจะไม่คาดหวังกับรัฐบาลไทยแล้วถ้าใครอยากตามหนูก็ตามใครไม่อยากตามหนูไม่เป็นไรนะแม่นะคะหนูเข้าใจนะคะเพราะว่ามันก็ ไม่ได้เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะรัฐบาลไทยยอมรับค่ะถ้าเลขหนูเข้าหนูก็บอกเข้าถ้าเลขหนูหลุดหนูก็บอกหลุดลูกทุกวันค่ะลูกทุกวันเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจีนบ่ายไม่ทันเลยเอาเป็นห้างบ่ายแล้วกันเนาะแม่จุ๋มเนาะ แม่จุ๋มจันยาคนสวยของหนูนะคะกดลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะแม่ โอเคค่ะถ้าแม่ชอบแม่ตามแม่ไม่ชอบแม่ก็ปล่อยผ่านแค่นั้นจบนะคะสุดแล้วแต่ที่หนูให้มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางแม่หนูไม่รู้ว่าเลขมันจะออกอะไร นะคะไม่มีใครเลขไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรค่ะแม่ทั้งงวดนี้นะให้หนูชอบนะหนูชอบหนึ่งตัวคือห้ากับหก ห้าหกค่ะห้าหกค่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะถ้าใครชอบก็ลองตามดูได้นะคะหนูชอบห้ากับหกนะคะ เออก็ประมาณนี้เนาะ นะแม่เนาะแม่จิ้มริงยังตามอยู่ค่ะนะคะถ้าหนูขอบคุณทุกคนนะที่ยังตามอยู่อยู่ยังเอ็นดูหนูอยู่นะคะหนูไม่ซีเรียสเลยค่ะแม่นะคะเพราะว่าหนูอ่ะเข้าใจรัฐบาลมันเล่นยากเข้ายากเลขอันก็เยอะ นะคะหนูก็ไม่ได้เก่งไม่ได้แม่นอะไรค่ะนะคะเดี๋ยว หนูแค่รอให้หนูกลับมาปังอีกนะคะเออเพราะว่า มันต้องใช้ดวงเยอะนะคะการที่เลขเราจะเข้าแบบสุดๆปังๆอะค่ะ กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะแม่นาโอเคนะหนูขอบคุณแม่แม่ทุกคนนะคะพี่จุฑามณีขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูจะซื้อของฝันมาจะมาฝากทุกคนเลยเนี่ยหนูจำได้ว่าใครดูไลฟ์สดหนูบ่อยหนูจะหาซื้อของฝากจากที่เยอรมนีมาฝากนะคะ เป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆของเจ๊นุ๊กนะคะ โอเคนะแม่นะแม่จิ้มลิงก์ที่หนูปักหมุดแม่กดเข้าได้ไหมถ้าแม่กดเข้าได้แม่รีบเข้าแม่เข้าไม่ได้แม่ไม่เป็นไรค่ะแม่ค่อยเข้าลิงก์ต่อไปก็ได้ค่ะลิงก์ด้านล่างตรงนี้ รัดไม่น่ารักเลยเนาะแม่ ดาวโจนหนูก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะรูดเก้าเด้งๆนะคะใส่วิ่งใส่รูดยังไงก็ได้ชัวร์ได้แน่นอนค่ะใส่วิ่งของรูดใส่วิ่งใส่รูดหนูไม่มีพลาดแน่นอนค่ะแม่แม่กดลิงก์ด้านล่างและแม่กดเพิ่มเพื่อนนะและแม่ขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกได้เลยจ้า โอเคนะแม่นะ